Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ มากันที่ภาพยนตร์ comedy ขวัญใจวัยรุ่นยุค สองพัน อย่าง American Pie กันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีสำหรับแฟนๆ เรื่องนี้ เพราะว่าล่าสุดครับ Universal ได้ประกาศ confirm ว่าพวกเขากำลังจะสร้าง American Pie ภาค ห้า ซึ่งในภาคที่ ห้า นี้เนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องของแฟรนไชส์ภาคใหม่นี้ครับ แต่ว่ากันว่าน่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวเรื่องใหม่ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสี่สหายแก๊งเดิมอีกเลยก็เป็นได้ จากเดิม American Pie ภาคแรกครับ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่ม สี่ คนที่มุ่งมั่นจะสละพรหมจรรย์ของตัวเองในงาน prom ให้จงได้ นอกจากนี้ในภาคใหม่ครับ ยังได้ตัวนักแสดงและนักสร้างภาพยนตร์ไฟแรงอย่างซูจาตาเดย์มาเป็นผู้เขียนบทให้ เธอเนี่ยเป็นนักสร้างภาพยนตร์มากความสามารถในวัย สามสิบแปด ปี ที่เคยคว้ารางวัลจากหลายเวทีมาแล้วอีกด้วย ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าภาคใหม่นี้จะถูกใจคอวัยรุ่นเช่นเคยหรือเปล่า เอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ All Member สมัครฟรีพร้อมโปรสุดคุ้มทุกเดือนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Movie Shake.